ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ บันทึก-หลอน ตอนกระสือแม่ย่า ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ย้อนกลับไป ราว50 ปีก่อน ในสมัยที่บ้านเมือง ยังไม่พัฒนา จนเจริญขนาดทุกวันนี้ ความเชื่อเรื่องภูตผี เป็นเรื่อง ที่ไม่มีใครเล่า ไม่มีใครพูด หลังตะวันตกดินกัน ความหวาดกลัวต่อสิ่ง ที่พิสูจน์ได้ลำบากเหล่านี้ มันมากกว่า ในทุกวันนี้มากๆหมู่บ้านแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด ที่ซึ่งคุณย่าทวดของคุณนิ่ม อยู่ในสมัยสาวๆก็เช่นกัน คุณย่าทวดมีชื่อว่าย่าแจ่ม แถวนั้น มีเสียงเล่าลือกันว่า พักนี้ มีคนพบเจอ ผีกระสือ ออกอาละวาดในหมู่บ้าน บางก็ว่า พบแสงสว่างวูบวาบ ลอยไปมา กลางทุ่งนายามค่ำคืน บางก็ว่า มีคนพบเจอซาก ปฏิกูลเลอะเทอะ ราวกับถูกตัวอะไร มาคุ้ยเขี่ย บางก็ว่าได้ยินเสียงกึกกักอยู่ใต้ถุนบ้าน ยามที่คนในบ้านหลับกัน ชาวบ้าน ค่อนข้างมั่นใจมากว่าในหมู่บ้านแห่งนี้ มีสิ่งที่เรียกว่า กระสืออยู่ แต่ไม่รู้ว่า ร่างจริงเป็นใครกัน อยู่มาวันหนึ่ง ย่าแจ่ม ได้ไปตกหลุมรัก กับปู่เฉลิมซึ่งในเวลานั้นก็เป็นหนุ่ม จากหมู่บ้านข้างๆ กระทั่งทั้งคู่ ตกลงอยู่กินร่วมกัน ย่าแจ่มก็เลยต้องย้ายไปร่วมหอกับสามีที่บ้านของปู่เฉลิม บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้สองชั้น สภาพ ค่อนข้างเก่าปอนพอดู ท่าทางคงถูกสร้างมานานแล้ว อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้ย่าแจ่ม รู้สึกสะดุดอยู่ในใจ กลับเป็นกลิ่นเหม็นอับของอะไรบางอย่าง ที่บอกไม่ถูกเหมือนกัน บ้านหลังนี้ นอกจากตัวปู่เฉลิมแล้ว ยังมียายหอมแม่ของแก อาศัยอยู่ด้วยอีกคนในคืนแรกที่มาเป็นสมาชิกในบ้านหลังใหม่ อาจด้วยเพราะว่าแปลกที่แปลกทาง ทำให้ย่าแจ่ม ตื่นขึ้นมากลางดึก ด้วยความรู้สึกหนาวเล็กน้อย เมื่อมองไปทางปู่เฉลิมแกก็นอนหลับอยู่ข้างกัน แต่เมื่อย่าแจ่ม กำลังจะล้มตัวลงนอนต่อ สายตา ดันไปสะดุดเข้ากับสิ่งผิดปกติบางอย่าง หน้าต่างไม้บานหนึ่งแง้มออกไปด้านนอก ย่าแจ่ม รู้ที่มาของลมหนาวที่เล็ดลอดเข้ามาแล้ว เลยมุดออกมาจากมุ้งตรงไปที่หน้าต่างบานนั้น เพื่อจะปิดลงก่อนให้สนิท ทันใดนั้นเอง ย่าแจ่ม ก็หยุดเท้าชะงักเพราะสังเกตเห็นแสงสีแดงวูบวาบ ลอดผ่านเข้ามากระทบบานหน้าต่าง แสงสีแดงวูบวาบ มันทำให้ย่าแจ่ม นึกถึงเรื่องราว ที่ชาวบ้านเขาลือกัน ว่ามันมีกระสืออยู่ในบ้านเรา แต่ไม่มีใคร รู้ตัวตน ย่าแจ่มหันหลัง แล้วรีบมุดกลับเข้าไปขดตัวอยู่ในมุ้งด้วยความกังวลกระทั่งมีเสียงปังดังขึ้นมา ทำลายความเงียบสงัดของค่ำคืนในชนบท ย่าแจ่มที่มองไปที่หน้าต่าง อย่างไม่คลาดสายตา ตั้งแต่เมื่อครู่ ไม่สามารถสะกดความสั่น อันเนื่องมาจากความกลัวได้อีกต่อไป เสียงดังเมื่อครู่นี้ มันเกิดจากเสียงหน้าต่างบานนั้น ถูกปิดกลับเข้ามา โดยใครบางคนจากด้านนอก และมัน ไม่ใช่หัวขโมยแน่ เพราะ คงไม่มีใคร ลงทุนปีนขึ้นมา ทำลับๆล่อๆ ถึงชั้นสองได้ ย่าแจ่มเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ รู้เพียงแต่ว่าเช้านี้แก ดูอิดโรยเนื่องจากคงได้นอนไม่กี่ชั่วโมง ย่าแจ่ม เล่าเรื่องประหลาดให้ปู่เฉลิมฟัง แต่ดูเหมือนว่า ปู่เฉลิม แกจะไม่ได้เห็นว่า เป็นสาระอะไร บทสนทนาเรื่องนี้ ก็เลยจบลงไป แบบไม่ได้สานต่อ นอกจากทำกับข้าวกลับป่าแล้ว ในฐานะสะใภ้ของบ้าน ย่าแจ่ม ก็ยังต้องทำงานบ้านด้วย ในช่วงสายระหว่างที่แกกวาดบ้านอยู่ ก็พบเข้ากับหยดเลือดปริศนาเป็นดวงๆตามพื้นไม้ ย่าแจ่ม มองโลกในแง่ดีว่า คงมีใครไปเผลอเหยียบอะไรเข้า จนเป็นแผลกระมัง ย่าแจ่มอยู่ในบ้านแทบทั้งวัน ในขณะที่ปู่เฉลิม ออกไปทำงานข้างนอก แต่ที่น่าประหลาดใจคือ ยายหอมแกไม่เคยออกมาจากห้องนอนบนชั้นสองเลย ดูเหมือนแก จะนอนอยู่ตลอดเวลา แต่ก็เข้าใจได้ว่า แม่สามีตนนั้นอายุมากโข เป็นไปได้ว่า ต้องการพักผ่อน มากกว่าคนหนุ่มสาว แต่ย่าแจ่มก็อดเป็นห่วงไม่ได้ เลยขึ้นไปตามลงมากินข้าว แม่ไม่ลงมากินข้าวหรือจ๊ะนี่ก็เที่ยงแล้ว เอ็งกินเถอะข้ากินแล้ว เมื่อสิ้นเสียงย่าแจ่มก็สงสัยนิดหน่อย ว่าแกอยู่แต่ในห้องแล้วไปกินมาตอนไหน แต่ก็ไม่ได้เซ้าซี้อะไร โดยเข้าใจว่าแกคงยังไม่หิว เลยตอบไปพอเป็นพิธี ตกเย็นย่าแจ่ม ยืนทำกับข้าว มื้อเย็นอยู่ในครัว ก็รู้สึกสะดุ้งตกใจขึ้นมา เพราะยายหอม เข้ามาหาอย่างกระทันหัน ย่าแจ่มก็ทักถามว่า แม่หิวแล้วเหรอจ๊ะ แต่ดูเหมือนแกไม่ได้มาหาของกิน แกบอกว่าจะมาช่วยทำกับข้าว ทันทีที่แกเดินเข้ามาใกล้ ย่าแจ่ม ก็แทบเบื่อหน้าหนีจากกลิ่นสาบที่โชยออกมาจากตัวแก อดแปลกใจไม่ได้ว่าแกไม่ยอมอาบน้ำหรืออย่างไรกัน อย่างไรก็ตาม สภาพของยายหอม ในช่วงเย็น กลับดูแข็งขันขึ้นมา ช่วงหัวค่ำ ปู่เฉลิม ก็กลับมาร่วมวงอาหารกับสมาชิกคนอื่นๆหลังกินข้าวเสร็จเรียบร้อย ย่าแจ่มก็ไปล้างจานชาม เก็บเข้าที่ จู่ๆก็รู้สึกง่วงขึ้นมา ทั้งๆที่ตอนนี้เพิ่งจะทุ่มเศษๆก็เลยกะว่าจะนอนแต่หัวค่ำ พอขึ้นไปบนชั้นสองก็พบว่า ปู่เฉลิมนอนหลับเป็นตายอยู่ก่อนแล้ว พอหัวถึงหมอนย่าแจ่ม ก็หลับตามไปติดๆจนกระทั่งตื่นมาตอนเช้า ย่าแจ่มก็ลงบันได เพื่อตระเตรียม สำหรับมื้อเช้า จังหวะนั้นเอง ก็ได้กลิ่นเหม็นคาว คละคลุ้งไปทั่วบริเวณ แกอดสงสัยไม่ได้ว่าใคร มาทำอะไรแถวนี้ แต่ก็ไม่พบต้นสายปลายเหตุ เหตุการณ์ประหลาดๆในบ้านหลังนี้ ดำเนินไปเป็นกิจวัตรอยู่ราวๆ2 สัปดาห์ ย่าแจ่มกับปู่เฉลิม ต่างก็สุขีอัตตนัง ไม่เคยได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ยามค่ำคืนเลย ด้วยความอมทุกข์ของย่าแจ่ม เป็นเหตุให้แกออกไปพบปะกับเพื่อนฝูงในเวลากลางวัน ยามที่เว้นว่างจากงานบ้านแล้ว อย่างไรก็ตาม เรื่องที่แก เล่าให้เพื่อนพ้องน้องพี่ฟัง ดูจะสร้างความวิตกกังวล ให้แก่ผู้ฟังพอควร เลยได้รับการแนะนำว่า มีหมอธรรมท่านหนึ่งแกเก่งกล้ามาก เลยพากันไปพบแก ที่สำนัก พอย่าแจ่ม เล่าเรื่องทุกอย่าง ซ้ำอีกรอบหนึ่งให้หมอธรรมฟัง เสียงหงุดหงิดระคนโมโห ก็หลุดออกมาจากปากแก ย่าแจ่มกับเพื่อนๆก็พากันสงสัยระคนตกใจ ที่พ่อหมอว่าหมายถึงอะไรกัน หมอธรรมเจ้าสำนักก็แนะนำให้ย่าแจ่ม ปฏิบัติดังนี้ คืนนี้เอ็งห้ามกินข้าวเด็ดขาด น้ำก็ห้ามดื่ม ประตูและหน้าต่างให้ลงกลอนปิดสนิททุกบาน แล้วเอ็งจะรู้เอง คืนนั้นย่าแจ่ม ปฏิบัติตามคำสั่ง ของหมอธรรมทุกอย่าง แกทำท่าทางเป็นเคี้ยวข้าว พอคลาดสายตา ก็คายทิ้งลงโถ น้ำก็ไม่ดื่ม หลังจากปู่เฉลิมหายเข้าห้องนอนไปแล้ว แกก็ล้างถ้วยชามตามปกติ น่าแปลกว่าวันนี้ ย่าแจ่ม ไม่รู้สึกง่วงเหมือนทุกวันที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม แกก็แกล้งทำเป็นเข้านอนแต่หัววันเหมือนเดิม ในห้อง ยายหอมกับปู่เฉลิมนอนหลับอยู่ก่อนแล้ว ก่อนยาแจ่มจะเข้ามุ้ง ก็ไม่ลืมปิดประตูหน้าต่างลงก่อนแน่นหนาจนครบทุกบาน ตึงๆย่าแจ่ม ที่เบิกตาขึ้น ท่ามกลางความมืดสลัว จ้องมองหน้าต่างมาตั้งแต่หัวค่ำแล้วเสียงเมื่อครู่ คือเสียงที่แก รอคอยอยู่หลายชั่วโมง แต่แล้วภาพที่ไม่คาดคิด ก็ทำเอาย่าแจ่มแทบช็อก เมื่อตรงหน้าแก ห่างไปเพียง 5-6 ก้าว มีหัวของยายหอมลอยอยู่ ส่วนล่างลงมา ถูกสีแดงฉานวูบวาบส่องแสงจ้าจนมองไม่เห็นว่าเป็นอะไร กำลังเอาหัวโขกไปที่หน้าต่างบานหนึ่ง ครั้งแล้วครั้งเล่า กลางความมืดและเงียบสงัด เสียงไม้ของบานหน้าต่าง กระทบกับกอน ยิ่งดังกังวาน จนหลอนเข้าไปในหูย่าแจ่ม กลัวจนน้ำตาเล็ดออกมา พยายามหันไปปลุกปู่เฉลิม แต่แกก็ไม่แม้แต่จะขยับเพียงเล็กน้อย หลับสนิทราวกับตาย ย่าแจ่ม ได้แต่สะอื้นอย่างสิ้นหวังอยู่ในมุ้ง ดูเหมือนเสียงสะอื้นจะดัง พอที่ยายหอมจะได้ยินแล้ว เพราะดวงไฟวูบวาบ เริ่มเข้ามาใกล้กับมุ้งของย่าแจ่มเข้าไปทีละก้าว ก่อนจะวนไปมาอยู่รอบๆแสงสีแดง สะท้อนกับมุ้งผ้าฝ้ายสีขาว จนเหมือนกับถูกย้อมไปด้วยเลือด ย่าแจ่มหลับตาพนมมือ ท่องบทสวดเป็นพันละวัน มึงเป็นคนปิดหน้าต่างกูหรือ สิ้นคำนั้นราวกับถูกฟ้าฟาด สติของย่าแจ่มดับวูบไปทันที แกมารู้ตัวอีกที ก็ช่วงสายๆวันนี้ปู่เฉลิมไม่ได้ออกไปทำงาน ดูเหมือนแกจะเป็นห่วงอาการของย่าแจ่ม ย่าแจ่มก็เล่าทุกอย่างให้ปู่เฉลิมฟัง แล้วก็ขอตัวเก็บของ กลับไปอยู่ที่บ้านแม่ของตน ที่หมู่บ้านข้างๆตามเดิม ไม่รู้ว่าปู่เฉลิม ระแคะระคายเรื่องนี้ มาก่อนบ้างหรือเปล่า อย่างไรก็ตาม ปู่เฉลิมก็เลือก ที่จะอยู่ดูแลแม่แก นั่นแหละครับเป็นจุดจบของความสัมพันธ์ ของคนทั้งคู่ และทำให้ต้องเลิกลากันไป สุดท้ายคุณนิ่ม ก็เลยไม่ได้เป็นทายาท ของคุณยายหอม ก็ถือว่าโชคดีไป และทั้งหมดนี้ คือเรื่องราวสุดหลอน ของกระสือแม่ย่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ จากทางเรา สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ